วันนี้จะพาทุกคนมาชมวิธีการจุดตะเกียงแสงจันทร์กันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ทำการเติมน้ำมันตะเกียงเลยค่ะทุกคน วันนี้มีกลุ่มคนรักตะเกียงเก่าโบราณนะคะ ทุกคนเขามาจุดตะเกียงต่างๆ ให้เราชมกันค่ะที่พิษณุโลกต่อมาก็เป็นวิธีการสูบลมเข้าตะเกียงแสงจันทร์นั่นเองค่ะทุกคน
และ ทุก
คนรู้ไหมคะว่าตะเกียงแสงจันทร์มีระบบสูบลมแบบนี้ด้วยตะเกียงบางตัวก็มีระบบปั๊มลมในตัวค่ะทุกคนบางตัวก็มีทั้งสูบลมข้างนอกและก็ปั๊มลมในตัวด้วยค่ะเห็นไหมคะทุกคนมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย
และ และ เห็น
และหาดูได้ยากมากๆเช่นกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณกลุ่มคนรักตะเกียงมากๆเลยค่ะ
วัน
ที่นำตะเกียงแบบต่างๆ มาทำการจุดให้เราดูนั่นเองเพราะตะเกียงแบบนี้หาชมได้ยากที่สำคัญนะคะ
และ
การทำให้ตะเกียงสมัยโบราณจุดติดได้นั้น ยากยิ่งกว่าค่ะทุกคนตะเกียงแสงจันทร์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ
และ
เป็นตะเกียงที่สมัยก่อนนั้น เขาจุดตามโรงงิ้วหรืองานมหรสพหรือบริเวณงานที่มีบริเวณกว้างๆนั่นเองค่ะ
หรือ
เพราะตะเกียงแบบนี้นะคะ เขาให้แสงสว่างที่ชัดมากๆสว่างมากๆนั่นเองค่ะ
หลัง
จากนั้นนะคะ ทุกคนก็ทำการจุดตะเกียงด้านล่างนั่นเองค่ะทุกคน พอจุดตะเกียงด้านล่างแล้วนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟลุกแบบนี้ละค่ะ บางตัวนะคะ ทุกคนไฟลุกแรงมากๆเลยหลังจากที่เห็นว่าไฟด้านล่างจุดดีแล้วนะคะ
หลัง
ทุกคน จากนั้นเราก็ทำการโปะตะเกียงมาใส่เพื่อเพิ่มแสงสว่างนั่นเองค่ะ
นำ จาก
การสอบถามน้องๆที่กำลังจุดตะเกียงอยู่นะคะ ว่าจุดตะเกียงแสงจันทร์แบบนี้จะจุดได้นานเท่าไหร่น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าตะเกียงแสงจันทร์แบบนี้จุดได้นานมากๆเป็น
น้อง
10 ชั่วโมงเลยหลังจากที่จุดตะเกียงแสงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลัง
เขาก็จะตกแต่งด้วยตุ้งติ้งหรือระยะสวยๆนั่นเองค่ะทุกคนนี่แหละค่ะก็คือตะเกียงแสงจันทร์ที่ให้แสงสว่างมากๆในสมัยโบราณและหาชมได้ยากมากๆเช่นกันค่ะต้องขอขอบคุณกลุ่มรักตะเกียงที่นำความรู้ดีๆ
และ และ
และตะเกียงต่างๆ มาให้เราชมในวันนี้นอกจากตะเกียงแสงจันทร์ที่ท่านเห็นอยู่นะคะ
และ
ทุกคนยังมีตะเกียงอีกจำนวนมากเลยค่ะ ที่ทางกลุ่มคนรักตะเกียงได้นำมาจุดให้เราดู ซึ่งหาชมได้ยากมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ